กดแล้วเด้อ
กดเลย
กดแล้วเรียบร้อย ถ่ายเลยวิดีโอ
ขอเชิญร่วมทำบุญโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินี ภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่
โอ้ย
ถ่ายเป็นวิดีโอนั่นน่ะ
17 เมษายน
ถ่ายไปเลย จับไปเลย
โทรหามาได้พอรับ เพราะไอ้จริงอันโซนปานมาฮื้อของซอยเด้อ ฮื้อของจังหวัด
เดี๋ยว
ป้า หมู่ 8 สายบุญทั้งหมดได้นี่ฮะเด้อ พี่น้องหมู่ 8 เจอบุญสุนทานแท้ มาอันเสิร์ฟบาตรข้าวสารอาหารแห้ง สามเณรน้อย เออ หมู่ 3 ก็มา หมู่ 9 ก็มา หมู่ 12 ก็มา
บ้านใดเนาะ
ป้า พระคุณเจ้า สาธุ สาธุ เบิ่งค่อยแซงคิวก่อนนะ <laughs> นี่แหละ อันเนี้ยเอ้ยแห้งที่สุด เต็มไม่ทัน สาธุ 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 เป็นเนื้อนาบุญที่ดีพี่น้องเอ้ย ได้มาเฮ็ดบุญสามเณร บวชฤดูร้อน โอ้ คนก็เหยาะกันแหละ มาแต่บ้านเลยไอ้เณร
หนองบึง
โอ้ บ้านหนองบึงยอดซานนี่บ่
ขอเชิญร่วมทำบุญโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินี ภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2568 ณ วัดป่าสุวรรณาราม บ้านหนองแคน ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง
บ้านหนองแคน
จังหวัดนครพนม
ใกล้ๆ กันนี่ละ
ค่ะ
ใกล้กับบ้านหนองกุงนี่ละ
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
12 นาฬิกา รายงานตัว ณ วัดป่าสุวรรณาราม บ้านหนองแคน วันพุธที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ประกอบพิธีปลง
บวชคืนนี้อันทุกปีบ่คะพระอาจารย์
บวชทุกปี
อ๋อ
บวชแล้วก็ไปบวชไปเรียนต่อ
ค่ะ
เป็นทายาทพระศาสนาต่อไป
ค่ะ
แล้วท่านบ่มีพระมีเณรอยู่ในวัดแต่ว่าเบิด
13 นาฬิกาแห่
เลี้ยงกลับเบิด
จากบ้านหนองแคน บ้านยอด
อาศัยผู้เฒ่ามาบวชกัน ได้จีกันอยู่เรื่อย ก็ได้เผากันละ
เวลา 12 นาฬิกา
เฒ่าก็ได้
ลาสิกขา
เราเด็กน้อยรุ่นใหม่คะแนนอยู่ถึงนะ
เป็นอันเสร็จสิ้นโครงการติดต่อ
กำลังพระศาสนาต่อไปในวันข้างหน้า
ค่ะ
และน้ำปานะ ติดต่อได้ที่
เอาถอยหลังไปให้พรด้วยลูก
หมายเลขโทรศัพท์
ถอยหลังไปให้พรเด้อ เอาเทก่อน เทข้าวก่อน เดี๋ยวมัน
3103
เทข้าวก่อนแล้วน้องค่อยนะ ให้พร ข้าวก่อน เอาเน้นรับไปรับหน่อยไป เอาอันนี้ไปรับลูกไป เทให้เพิ่นเลย เทให้เพิ่นเลย ให้มันเหลือ เทหมดเลย เทหมดเลย รอบสุดท้ายอะ รอบสุดท้ายเทหมดเลยเด้อ จะได้ให้พรทีเดียว เอา เทไปเลย
ขอเชิญร่วมทำบุญโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศรีจารี เฉลิมพระเกียรติ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2568 ณ วัด
อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อโยมแม่ทุกๆ คนเด้อที่มาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งให้กับลูกเณรของเรา ชาวบ้านโนนสามัคคี บ้านโพนกุง ตำบลบ้านโนนกุง มีความเลื่อมใส มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็ออกมาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งให้กับลูกเณรของเราทุกๆ คน โยม อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อโยมแม่ที่ส่งเสริมเป็นกำลังสนับสนุนให้กับลูกเณรของเรานั้น ได้ศึกษาหาความรู้ในช่วงปิดเทอม ในช่วงปิดเทอม พระครูปลัดสุรินทร์ สุรินทโรนะ เล็งเห็นลูกเณรของเรานั้น ลูกหลานของเรานั้น ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ก็เกิดโครงการดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้นประโยชน์ เพื่อจะได้นำลูกหลานของเรานั้นมาศึกษาพระธรรมวินัย ได้ศึกษาหาความรู้ ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีความรู้ มีความรู้
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลูกเขยเด้อ